หนึ่งอาทิตย์นะคะ มาพักผ่อนมาทำธุระด้วย อันนี้ก็หิ้วสตอมาจากใต้ด้วยนะคะ หิ้วสตอมาจากใต้แล้วก็ เอาปลามาด้วยนะคะ เป็นปลาปิ้งปลาส้มหรือว่าปลาเปรี้ยวที่ทางใต้เรียกนะคะ อ๋อปลาหน้าเขื่อนนะคะ อร่อยมากนะคะ ปลาทูตัวโตๆน้ำพริกแมงดาปลาทู สตอ เจี๊ยบกะหล่ำลวกหน่อไม้ลวก ผักบุ้งลวกข้าวสวยร้อนๆนะคะ เนี่ยกินข้าวนอกบ้านนะคะ วันนี้ชูก้าทานข้าวนอกบ้าน บรรยากาศดีมากนะคะ บรรยากาศดีนะคะ สวัสดีค่ะ สิบโมงเช้าบรรยากาศดีดีนะคะ ใกล้จะสิบโมงเช้า โมงสิบโมง อืม สวัสดีนะคะวิวสวยๆ จากร้านชูก้านะคะ ว่ายน้ำวันนี้ไปว่ายน้ำ ดีค่ะ สบายตัวน่าปิกนิก มุมของชูก้า มุมอร่อย ก็มีแต่ของอร่อยนะคะ ปลาทูสตอ แล้วก็ปลาส้มหรือว่าปลาเปรี้ยวนะคะแซ่บๆสตอหิ้วมานะคะจากใต้เมื่อเช้านี้ โอเค ทานอาหารกันนะคะ ชุบมือเปิบนะคะ <laughs> ไม่ใช่ชุบมือเปิบนะคะ ร้านหนึ่งนะคะ บรรยากาศดีดีอาหารดีๆฟินเวอร์